ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรม Half Year Anniversary กิจกรรมที่จะทำให้เราได้ลุ้นของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการ์ด MVP rune แดงอันใหม่ และการ์ดแลกของรางวัลการ์ดเฉพาะได้ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับกิจกรรมครบรอบครึ่งปี Anniversary เขาก็จะมีหลากหลายเมนูให้เราร่วมเล่นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเขาก็จะมีภารกิจเนื้อเรื่องให้เพื่อนๆไปทำภารกิจตรงนี้ก่อนนะครับ โดยภารกิจตรงนี้จะอยู่ที่ NPC Cheer of Night เราก็คุยไปนะครับ นับถอยหลังสู่งาน Kingdom เมื่อเราทำเสร็จก็จะได้ตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง ระดับสูงถึง 100 ใบกันเลยทีเดียว ได้เยอะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ได้เป็นร้อยดูสิคืออย่างน้อยๆเราได้สัตว์แดงแบบแน่นอนนะครับ แจกทีนี้แจกแบบจุใจเลยนะครับสำหรับภารกิจเนื้อเรื่อง และก็ยังมีรูปโปรไฟล์ และเหรียญฉลองครบรอบครึ่งปี ให้อีก 100 เหรียญซึ่งสำหรับ quest พวกนี้นะครับเขาก็จะปลดล็อกให้ทุกๆวัน แต่เราต้องทำ quest ก่อนหน้านี้ให้เสร็จสำเร็จไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นวันแรกไงก็เลยทำได้แค่ quest เดียว quest ของวันที่2นี่จะได้เฟืองทองถึง 3 อันนะครับแล้วก็ที่สุ่มเฟืองแดงอีก 20โอ้โหไม่ออกก็ไม่รู้จะว่าไงละครับเฟืองแดงสำหรับพวกนี้นะส่วนวันต่อมาเนี่ยก็จะได้ที่สุ่มการ์ดระดับสีม่วง rare card วันถัดมาอีกนะครับเขาจะให้เราเติบโตแบบก้าวกระโดด โดยการไปตีบวกก็จะได้กล่องเลือกหินโอริอีรูและมีกล่องเลือกหินกันแตกด้วยนะครับส่วนวันต่อมาอีกเนี่ยก็จะได้รับนี่เลยการ์ดคูปองโปลิงเอาไว้สุ่มลุ้นของลุ้น rune แดงนะครับและวันถัดมาอีกมีแจกอีกนะเหรียญโมลาคอยเหรียญทำออฟแมวนั่นเองนะครับวันถัดมาอีกนะฮะก็จะเป็นการอัปเกรดสัตว์พาหนะหรือสัตว์ขี่นั่นเองนะครับวันถัดมาอีกจะได้ตั๋วกาชา ticket เอาไว้สุ่ม costume นั่นเอง แล้วก็สุ่มการ์ดนะครับวันถัดมาอีก จะมีกล่องอัปเกรดวาคิรีของขวัญอัพรูปันนะครับและวันสุดท้ายก็จะได้รับนี่เลยที่อัพ title พร้อมทั้งยังได้ในส่วนของหมวกที่จะบวก P damage และ M damage ให้บางทีเผลอๆเนี่ย <laughs> ดีกว่าของสีส้มอีกนะ อันนี้เป็นแค่ของสีม่วง แต่ยังดี รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ มีโปริงใส่ headphone เด้งอยู่บนหัวด้วยนะครับ พร้อม diamond อีก 666 อันนี้ก็คือของที่เราจะได้หลังจากที่เราเล่นภารกิจเนื้อเรื่องของรางวัลแบบแจกโคตรเยอะนะครับ เยอะกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วเนาะ ซึ่งแน่นอนนะครับในส่วนของเหรียญที่เราได้มาเนี่ย เราสามารถเอามาซื้อตรงนี้ก็ได้ การ์ดคูปองโปริงเอาไว้ร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ หรือจะเป็นพวก costume White Music โปริงอันนี้จะเป็นโปริงสีขาวนะครับ หูฟังสีขาว มีอะไรอีก มีแว่นตาตรงนี้เลยครับ ซึ่งจะบวก AGI แล้วก็ DEX ใช่ไหมเนี่ย ไหนไม่เห็นเลย ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ก็มีนี่ด้วย จะเป็นในส่วนของปาก และก็ที่สำคัญจะมีตรงนี้เลยครับ ส่วนหลังลด cooldown แต่ของพวกนี้จะใช้เหรียญแรกไม่เท่ากันนะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของการ์ดที่มีเนี่ยก็จะมีพวกการ์ดโซฮี มีการ์ดสวมใส่เสื้อบอลกัน หมูหนักมีการ์ดสวมใส่โค้ดนะครับที่จะบวก SP การ์ดสวมใส่เท้าตรงนี้นะครับน้องกระต่ายหวนหวนและการ์ดสวมใส่แหวนด้วยความที่ว่าเป็นการ์ดที่อาจจะไม่ได้ใช้แต่สามารถเอามาใส่สมุดเพื่อเพิ่ม status สำคัญได้นะครับดูอย่างน้องโซฮีเนี่ยก็จะบวก PVP Damage Bonus ถึง 25 พวกค่า PVP Damage Bonus พวกนี้ได้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากฉะนั้นถ้าหาพวกนี้มาใส่ก็จะบวกให้เยอะมากๆเลยนะครับแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันนะบางอันก็จะบวกเลือดยิ่งการ์ดสวมใส่ประดับตรงนี้นะครับถ้าใครเป็นสาย PVE บอกเลยว่าไม่ควรพลาดส่วนถ้าเป็นการ์ดหมาการ์ดใหม่การ์ด MVP การ์ดสีทองการ์ดนี้เมื่อเอาสมุดแล้วก็จะได้ PVE Damage Bonus โดยพื้นฐานแล้วถ้าจะแลกของในร้านค้าแรกให้แลกการ์ดใบนี้ก่อนเลยนะครับการ์ดสวมใส่ Accessory กับการ์ดโซฮีนั่นเองเลือกเอานะฮะ2ใบนี้หรือจะเลือกทั้ง2ใบเลยก็ได้เพราะว่าเหรียญก็พออยู่ส่วนเหรียญฉลองครบรอบครึ่งปีเนี่ยก็ยังสามารถแลกอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Orange Water Ball บอลน้ำสีม่วงบอลน้ำสีฟ้ามีตาอัปเกรดยศมีการ์ดคูปองและก็อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนของเนื้อหาต่อมานั่นก็คือตรงนี้เลยครับ Battle of Friendly บอลน้ำที่เราเห็นก่อนหน้านี้เราสามารถเอามายิงหมาป่าตรงนี้ได้ซึ่งบอลเนี่ยแต่ละอันเนี่ยก็จะมีสีไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นสีฟ้าโอกาสการได้รับของดีๆก็จะค่อนข้างน้อยของส่วนมากก็จะเป็นแบบเนี้ยประมาณนี้นะครับถ้าเป็นของสีม่วงของที่ดีที่สุดก็จะเป็นสมุดสุ่มการ์ดส่วนถ้าเป็นสีส้มมีโอกาสที่เราจะได้รับการ์ด MVP ผลของความสามารถของการ์ดนะครับเมื่อได้รับ damage มีโอกาส 25% ที่จะอัญเชิญ Doppelganger of Friendly ร่างที่แยกแต่ละตัวจะสามารถโจมตีเป้าหมายได้สูงสุด 10 เป้าหมายในระยะ 3 เมตรเป็นเวลา 2 วิหลังจากนั้นร่างแยกจะหายไป cooldown 30 วินาทีด้วยกันยิ่งอัปเกรดความสามารถก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นบอกเลยว่าเป็นการ์ดที่เถื่อนมากและเอาไว้สวมใส่ประดับหัวด้วยพวกลูกบอลน้ำเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้เพิ่มเติมนะครับจากร้านค้า RO Shop ก็จะอยู่ตรงนี้เลยแต่จะซื้อได้โดยการใช้เหรียญแมวแต่ถ้าเป็นบอลน้ำสีม่วงเนี่ยจะซื้อได้ด้วยเพชรนะครับนอกเหนือไปกว่านั้นก็อาจจะต้องไปแลกของในร้านค้าถ้าถามว่าคุ้มไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราว่าเราดวงดีขนาดไหนแล้วกันนะครับส่วนการยิงเนี่ยก็เลือกแล้วก็ยิงอย่างนี้นะครับเนี่ยเลือกลูกแล้วก็ยิงมีโอกาสได้ของหมดนะจะยิงแบบ10 ครั้ง 1 ครั้ง ได้เลยนะครับหรือว่าจะยิงแบบถี่ๆตามของที่มีก็ได้แต่เป็นกิจกรรมแจกของแล้วกัน <laughs> จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับยิงไปแล้วก็การที่เรายิง friendly ตรงนี้นะครับก็จะมีภารกิจส่วนบุคคลด้วยเมื่อสร้างความเสียหายสะสมถึงเป้าของเขาก็จะมีตั้งแต่ 10,000 30,000 60,000 จนไปถึง1,300,000ก็เลยทีเดียวนะครับตรงนี้เราก็จะได้พาหนะสุดเท่ที่สามารถนั่งได้2คน <laughs> เป็นพาหนะคู่นะครับบอกเลยว่าเดือดจัดถ้าใครจะได้เนี่ยก็ต้องดูก่อนแล้วล่ะครับว่าใครจะได้แต่ damage ต้องถึง1,300,000นะคิดสภาพผมกดไปนะครับแค่จะถึง 10,000 นี่ยากเลยลองดูนะยิงแบบ1ครั้งนะครับ 200,000 อันนี้คีไม่คี200 200,000ที่ไหน200เนี่ย100 100นะครับคีดวงดีๆก็อาจจะโดน600ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆมันไม่ง่ายนะครับประมาณนั้นเฮ้ยอันนี้700ยิงไปอีกทีนึงยิงไปอีกทีนึงประมาณว่าอย่างน้อยๆนะครับตรงเนี้ยเราควรจะต้องซื้อให้หมดด้วยเพชรนะครับมีเท่าไหร่ก็จัดไปให้หมดยิงหมดไม่พอนะ ก็ต้องไปซื้อด้วยเหรียญแมวเพิ่มเติมด้วยนะครับ ตอนนี้ 16,000ละ 16,300นะครับ เราจะยิงแบบรัวๆแบบ 10 ครั้งป้าบเข้าไป เฮ้ย ไม่ได้อะไรเลยครับ 18,000รอบนี้ละรอบนี้ได้มา 3,000 หน่อยๆนะครับ ยิงไปอีกทีนึง เราจะเอา 30,000นะครับ ยิงแบบเดือดเลยปะล่ะ ของจริง 30,000 ได้อะไรเนี่ย ขอเช็คก่อน ภารกิจส่วนบุคคล นี่เลยครับ <laughs> คุ้มไหมล่ะ เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มนะ นอกจากภารกิจส่วนบุคคลแล้วนะครับ ก็ยังมีของรางวัลด้วย ของรางวัลเนี่ยจะเป็นของรางวัลอันดับแล้วก็ของรางวัลกิลด์นะครับ ในส่วนของรางวัลอันดับก็จะมีเป็นพวกโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์ แล้วก็จะมีฉายานะครับ กรอบแชทสำคัญก็จะอยู่ตรงนี้นะครับประดับส่วนหัว ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถของการ์ดของ friendly เนี่ยให้มีระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ประดับส่วนหัวอันดับหนึ่งเนี่ยอย่างเท่นะครับ เท่แบบเท่โคตรๆอ่ะ เท่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ แล้วก็การ์ด friendly ที่เราจะได้เพิ่มเนี่ยอีก 6 ใบด้วยกัน สามารถอัปเกรดขึ้นสู่เลเวล 15 ได้เลย ปลดล็อกความสามารถ 3 ดาวนะครับกลับมาต่อหมวกอีกนิดนึงนะครับ เขาจะบวก P Attack M Attack เนี่ยให้ 8%มีลด Global Cooldown นะครับ 10%ด้วยกัน ลดโคตรเยอะ น่าจะเป็นหมวกที่ดีที่สุดในเกมณปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 นะครับ การ์ดเนี่ยเราจะได้ 3 ใบ ส่วนหมวกเนี่ยก็จะได้ผลลดหย่อนลงมานิดหน่อย ก็ไม่นิดหน่อยนะ แต่ก็ดีกว่าหมวกอื่นๆนะครับส่วนอันดับ 4 ถึงอันดับ 6 นะครับ ก็ยังมีหมวกให้อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ P Attack M Attack เนี่ยได้ถึง 5%นะครับสำหรับหมวกนี้แต่รูปลักษณะเนี่ยความเท่จะน้อยมากกว่านะครับ แล้วก็อันดับ 11 ถึงอันดับ 20 การ์ดเราจะได้ 1 ใบด้วยกันนะครับ ส่วนหมวกจะลด global cooldown 5%ด้วยกัน แล้วก็หน้าตาของหมวกก็จะเป็นแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นที่คาดผมน่าจะดีกว่านะในส่วนของอันดับกิลนะครับ ในกรณีที่อันดับกิลที่ 1 จะได้เป็นขนนกขาวทั้งโจมตีและป้องกันนะครับอย่างละ 30 และมีกล่องของวาคิรีนะครับอีก 20 ด้วยกัน ส่วนอันดับ 2 ถึงอันดับ 3 นะครับก็จะมีขนนกขาวเหมือนกัน แล้วก็มีขนนก 2 แฉกนะครับอีก 50 ส่วนอันดับ 4 ถึงอันดับ 10 จะได้เป็นขนนกขาวเนี่ย10 และขนนก 2 ใบนะครับอีก 25 อันดับน้อยลงมาเนี่ยก็จะไม่มีขนนกขาวแล้วนะครับ ก็จะเป็นขนนกแดง แล้วก็จะมีขนนกนะฮะแล้วก็มีที่สุ่มการ์ดอะไรประมาณนั้น ซึ่งในส่วนของการตรวจสอบดูอันดับเนี่ยเราสามารถกดดูได้จากตรงนี้เลยนะครับว่ากิลไหนอันดับเท่าไหร่ผู้เล่นไหนอันดับเท่าไหร่นะครับ และส่วนถัดมาที่พลาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Flowering Deck ตรงนี้เลย เราสามารถเอาดอกไม้ที่มีขายใน RO Shop หรือจะแลกจากร้านค้า เพื่อมาทำการเปิดการ์ดให้ได้ deck ตามที่เราต้องการได้ แต่โดยแพ็กเกจเนี่ยนอกจากที่เราจะซื้อโดยใช้เหรียญแมวแล้วนะครับ ก็ยังสามารถใช้ diamond ซื้อได้ แต่อันนี้จะได้แค่ 1 อันนะ แต่เขาก็จะมีนี่เลยครับตั๋ว limited ก็จะเอาไว้เปิดสุ่มสัตว์ระดับสูง เพราะว่าตอนนี้ตู้ limited มาแล้ว เราสามารถมาเปิดได้ เปิดครบ 120 ครั้งก็จะการันตี 1 ตัวด้วยกันนะครับ แต่ผมซื้อตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ อีกสัก 2 กล่อง เพื่อเอามาเปิดให้เพื่อนๆดูเนี่ยแหละครับ ก็กดเปิดไปเห็นไหม เขาก็จะทำการสุ่มของให้นะ อยู่ที่ว่าเราจะได้อะไรนะครับ เฮ้ย โอ้โห ได้เป็นอันนี้ฉากยังโหด <laughs> มีแสงกระพริบด้วยนะ แต่บอกเลยฮะว่าค่อนข้างเกลือ งั้นก็คงต้องใช้เหรียญตรงนี้มาแลกแล้วล่ะ เหรียญครึ่งปีเพื่อมาทำการแลก กดเปิดไป ได้ไข่แดง เปิดไปอีก เฮ้ย มาแล้วครับ การ์ดของฉัน เป็นการ์ดอันนี้ แต่ในส่วนของ Lucky Draw ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าในเซิร์ฟนั้นมีจำนวนของการ์ดนี้เท่าไหร่ เพราะยิ่งการสะสมการ์ดมีน้อยเท่าไหร่ เราก็จะได้ผลประโยชน์หรือปันผลเยอะมากขึ้นนั่นเอง เขาก็จะมีปันผลให้เราด้วยนะ สมมติว่าแต้มตรงนี้นะครับอยู่ที่ 100,000 และการ์ดโดยรวมของทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีอยู่แค่ 10 เราก็จะได้ปันผลเนียเบอร์รี่เป็น 10,000 แต่ตอนนี้การ์ดมีอยู่ 1,000 กว่าใบ เราก็จะได้ปันผลเท่าไหร่ ก็ไปหารกันดูนะครับ เรียกได้ว่าหารค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรนะ แต่ถ้าจะให้ดีต้องได้พวกการ์ดหลังๆพวกนี้นะครับ จะค่อนข้างได้รับผลประโยชน์หรือปันผลเป็นเนียเบอรี่ดีมากกว่านั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเราจะเปิดเนี่ยก็ไปเปิดนะแต่ให้ครบ 10 ไปก่อนนะครับ เพื่อให้ลุ้น Lucky Draw เฮ้ย มาอีกแล้วนะครับ เศษเฟืองแดงเหมือนวันนี้ผมจะมีดวงหรือเปล่า เขาก็จะเก็บสะสมยอดให้เราด้วยดังนั้นถ้าใครไม่รู้ว่าจะเอาเหรียญไปแลกอะไรนะครับ เอามาแลกตรงนี้ได้ แต่โดยส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่าเหรียญเราต้องไปแลกการ์ดพวกนี้จะคุ้มมากกว่านะครับ มันมีผลระยะยาวในการเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เหมือนเปิดสุ่มอย่างเงี้ย เรามีการ์ด2ใบนะครับ เราก็ต้องไปหารกับผู้เล่นคนอื่นๆอีก เรียกได้ว่าหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับ เปิดไป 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 และเปิดไปอีก สงสัยผมจะต้องขายอันนี้แล้ว เข้าตลาด black market นะครับ เพื่อเอา diamond 7,500 แล้วก็มาซื้อตรงนี้ กดไปนะครับ เราจะเอาอีก 2 ใบ เพื่อให้มันครบการ์ดของ Bowling Deck เป็น 10 นั่นเอง โอ้โห ได้อันนี้มาอีก แล้วดูการ์ดอันเดิมด้วยนะครับ ทีมันก็เกินไปนอกจากตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังมี Age Challenge เป็นการจับคู่ เขาก็จะมี mission ให้เราทำนะครับ ให้เราทำการร่วมเกม เล่นอย่างน้อยวันละ 1 ครั้งด้วยกัน เราควรที่ต้องเล่นทุกๆวันนะครับ ก็จะมีความสำเร็จ 1 วัน 3 วัน 7 วัน 12 วัน เราต้องเล่นทุกๆวันนะครับ เพื่อรับเหรียญ การเล่นเนี่ยเป็นการจับคู่นะครับ แล้วก็มีการจัดอันดับด้วย การจับคู่ก็เลือกดูนะครับว่าการ์ดที่เราหาเนี่ยมันตรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนต้องไวนิดนึงนะครับ ถ้าช้าไม่ได้นะ ช้าไม่ได้เลยครับปั๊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 บมันขึ้นอยู่กับการทำเวลาตรงนี้ เพราะว่าจะมีผลกับอันดับการจัดอันดับอยู่ตรงนี้นะครับ ยิ่งเราสามารถจับคู่ได้ไวเท่าไหร่ เราก็จะได้รับของรางวัลอันดับจากตรงนี้ด้วย เขาก็จะมีเป็นพวกฉายา สมุดสุ่มการ์ดนะครับ แล้วก็กาชา ticket คูปองสุ่ม costume กันนั่นเอง ของรางวัล reward ดีๆ แบบนี้ไม่ควรพลาด นอกจากนี้ก็ยังมี Half Year Anniversary Party เขาก็จะมีภารกิจให้เราทำต่อวันเพื่อรับเหรียญ อันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าวันนั้นน่ะเขาจะให้เราทำอะไรบ้าง อย่างเช่นวันนี้ login เข้าเกม 1 ครั้งแชร์เกม 1 ครั้ง แล้วก็ยิง water ball จะสีอะไรก็ได้นะครับ อีก 10 ครั้งด้วยกัน ก็จะรับพวกนี้มา นอกจากนี้ก็ยังมีใช้จ่ายเนียเบอรี่นะครับ ให้ใช้จ่ายถึงเป้า หลักๆเลยก็คือใช้จ่ายวันละ 1,000 เนียเบอรี่ มีโอกาสที่เราจะลุ้นลอตเตอรี่ ไอ้เลขตรงนี้จะเป็นลอตเตอรี่นะครับ หลังจากที่เราได้หมายเลขลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้ว หมายเลขของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องรอเวลางานเลี้ยงทุกๆ ตอนช่วง 4 ทุ่ม โดยทุกๆ 1 นาทีเนี่ยจะมีการจับลอตเตอรี่ ticket นะครับจำนวน 5 ใบ รางวัลใหญ่จะเป็นเหรียญแมว 888 กล่อง costume ตรงนี้ 1 รางวัลด้วยกัน โอ้ยมี costume ให้ด้วยนะครับของดีของเด็ดอันนี้อย่างดี หน้าตาของชุด costume ก็จะเป็นแบบนี้ใครจะได้ไป <laughs> สำหรับวันนี้นะ แล้วก็จะมีบอลน้ำสีส้มอีก 30 20 รางวัลด้วยกัน ไข่10 ใบ 50 รางวัล แล้วก็สมุดสุ่มการ์ดอีก 79 รางวัลด้วยกันนะครับ อยากลุ้นรางวัลเยอะใช้แมวเยอะๆ แต่ถ้าเราไม่ใช้แมวก็พื้นฐานนะครับวันละ 3 ใบ อยู่ที่ว่าดวงเราเนี่ยจะดีมากน้อยขนาดไหนนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ Half Year Flashback เขาก็จะเป็นรำลึกความหลังย้อนความเนี่ยครับ ให้เรามาดูเนื้อเรื่องตรงนี้เลย moment น่ารักน่ารัก เรื่องราวของเราเริ่มต้นด้วยวันที่ 6 มั้งหรือวันที่ 4 หรือวันที่ 6 เดือน 4 หรือวันที่ 4 เดือน 6 เอ๊ะวันที่ 6 เดือน 4 วันที่ 4 เดือน 6 ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> น่าจะเป็นเดือนที่ 4 นะครับวันที่ 6 เพราะว่าครึ่งปีแล้วเนาะเนี่ยครับโอ้โห บอกประวัติหมดเลยว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง ผมนี่ไม่ค่อยตกปลาเลยนะครับ กิจกรรมประจำวันนี่ไม่ได้ทำเลย เล่นครึ่งปี ตีบอสไปกี่ตัวเนี่ยค่าเล่นกิจกรรมอย่างน้อย ปกติอย่าบอกนะ มี mini boss ด้วยใช้เวลาเมืองที่เราชอบมากสุดก็จะเป็นพอนเดล่านะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด 178 ชั่วโมง ช่วยเหลือคนอื่น 805 ครั้ง เต้นทั้งหมด 24 ครั้ง ทั้งหมด 6 ชั่วโมงด้วยกันเขาเรียกว่าเป็นสายโซโล่ระลึกความหวัง นี่ไง log file นะครับ บอกประวัติหมดก็ดีนะครับทำพวกมินิมาให้เราได้รู้เรื่องราวก็กดเช็คอินไปนะครับ ชื่อของเราเช็คอินแล้วลงทะเบียนสำเร็จดูซิจะเป็นยังไง รอนานเลยนะ Novice Memory และนี่ก็คือประวัติของเรานั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเล่นมาครึ่งปี ปลดล็อกอะไรไปบ้าง ปลดล็อกกี่ map ทำค่าความสำเร็จอะไรและมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ดูก่อนนะครับว่าเรามีเงินประมาณเท่าไหร่ เราใช้ Eden Coin ไปทั้งหมด 1,000 กว่าล้าน เพื่อนๆใช้ไปเท่าไหร่กันบ้างครับนี่ เราถือว่าใช้ไม่ได้น้อยนะ มีเท่าไหร่ก็ใช้ให้หมด เดี๋ยวว่าแต่ Eden Coin เลยครับ ของอื่นๆนี้เราก็ใช้ อ่ะ จัดไปซิอีกทัก10สำหรับ Lucky Draw เปลี่ยนการ์ดตรงนี้เข้าไป กดไปครับ กดไปหมดดูซิดูซิของดีมาอีกแล้วครับตรงนี้สะสมครบ10 เอาไว้รีเฟืองแดง จะมาทำไมครับนี่ เราต้องการอันนี้อันนี้งานยากเลยนะครับ เฟืองแดงยังไม่มีได้ที่ดีมาก่อนซะแล้ว อ่ะ ดูทรงแล้วการ์ดเกิร์ดไม่ต้องนะครับ <laughs> สุ่ม lucky ตรงนี้ให้หมด เริ่มไปอันใหม่ และคิดสภาพคือเราได้อันสุดท้ายเนี่ยซ้ำ4ครั้งแล้วนะครับ ยังไม่ได้โซฮีเลย ถ้าได้โซฮีมาก่อนนี่คือ โดยที่ยังไม่มีคนอื่นนะครับ ก็ได้ 40,000อะประมาณนั้นเพราะคนหารน้อย บางทีอาจจะดวงดีก็ได้นะครับ ค่อยๆกดเข้าไป ชุง เศษอันเดิมอีกแล้วนะครับ เริ่มอันใหม่ ขอรอบนี้แหละ ขึ้นสู่โซฮีได้แล้ว ขึ้นสู่โซฮีได้แล้ว มาไหมล่ะ อันเดิมเลยครับ ไม่ได้แตกต่างจากเดิม ดูแล้วก็ต้องไปแย่งกันสินะพันกว่าคนน่าจะได้ไม่กี่สิบเหรียญแมวนะครับประมาณนั้นแล้วเขาก็จะมีของในจดหมายแจกมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมได้อีก10ใบสินะ เราเริ่มใหม่ดีกว่า กิจกรรมครึ่งปีนะครับจากเกลือยันครึ่งปีไม่ได้นะ เงิน888มาแล้วเฟืองทองเฟืองแดงก็ได้ แต่ลอตโต้เฮ้ยไข่5มาเลยนะครับไข่5มีเศษเอานั้น แต่ที่สำคัญเนี่ยตรงเนี้ยการ์ดเนี่ยมาเยอะเกิน เราไม่พุ่งสู่การ์ดอื่นการ์ดตรงนี้ก็ได้นะครับ อะไรก็ได้สักอย่างเนี่ยยังมีโอกาสได้ลุ้นเนียเบอรี่หรือส่วนแบ่งที่เยอะขึ้น แต่อย่างที่เห็นนะครับดวงค่อนข้างเกลือ ถึงแม้ว่าเขาจะแจกเยอะ แต่ก็ใช่ว่าจะตอบโจทย์ต่อความเกลือของเราได้ แต่เสร็จตอนนี้เราครบ5แล้วนะส่วงไปสร้างไปสร้างไปเสร็จแล้วก็มาดูนะครับไม่2 orb ด้วย โอ้โห เกลือหนักกว่าเดิมทำไมทำกับเราแบบนี้สงสัยต้องทำการผสมผสานกดไปครับ ยังไม่ออกอีกนะ การที่จะหาแค่เฟือง2 orb นี่มันยากเย็นขนาดนี้เลยนะครับ ก็ดูแล้วสำหรับใน part นี้น่าจะต้องประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆได้เท่าไหร่ได้อันไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ โดยเฉพาะตั๋วเปิดสุ่ม100ใบเนี่ยนะโอ้โห น่าจะแจกอันนี้ดีสุดแล้วนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุญแต่กรรมยถากรรมที่เราทำมา ดวงดีก็มีชัย ดวงแย่ <laughs> ดวงแย่ก็เป็นอะไรไป ประมาณนั้นครับผม ยังไงก็สำหรับ part นี้ก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมครบรอบครึ่งปีกัน ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปแล้วครับ เฮ้ย มีแจกตรงนี้มาอีกแล้วเนี่ย รับมาสิครับ สัตว์เลี้ยงเอก็มาว่าอย่างนั้นใช่นี้ใช่นี้